เอาแล้วไงละเด็กผี หลังจากนี้อีกหนึ่งปีหกเดือนเซอร์จิมอาจถูกพี่น้องเกลเซอร์บังคับให้ขายหุ้นที่ถือไว้ทั้งหมด งามไส้จริงๆ ส่วนสาเหตุที่ท่านชีคยัสซิมถอนตัวจากการเทคโอเวอร์สโมสรเป็นเพราะว่าแกไม่ยอมส่งเอกสารสำคัญมาให้สโมสรหนึ่งอย่าง เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ หลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟทุ่มเงินจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ล้านปอนด์ในการเข้ามาซื้อหุ้นแมนยู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนมีการประกาศอย่างเป็นทางการไปเมื่อช่วงวันคริสต์มาสอีฟที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามข้อตกลงดังกล่าวยังไม่ได้รับการอนุมัติจากทางพรีเมียร์ลีกเลย และคาดว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ว่าล่าสุดก็มีเรื่องให้เด็กผีต้องลุ้นกันอีกแล้ว เพราะมีรายงานข่าวจากเดอะไทม์ระบุว่าเซอร์จิมอาจจะถูกบีบให้ขายหุ้นของตัวเองในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้า หลังจากข้อตกลงได้รับการอนุมัติโดยพี่น้องเกลเซอร์สามารถประกาศขายสโมสรได้ทันที และสามารถบังคับให้เซอร์จิมขายหุ้นทั้งหมดให้กับผู้ซื้อรายใหม่ที่พี่น้องเกลเซอร์พอใจได้ เอาอีกแล้วพวกมึงเนี่ยเคี่ยวอีกแล้ว แต่ทางเดอะไทม์ได้เพิ่มเติมว่าในเอกสารซื้อหุ้นมีการระบุเอาไว้ว่าเซอร์จิมจะได้รับการยื่นข้อเสนอขอซื้อเป็นคนแรก ถ้าหากพี่น้องเกลเซอร์มีความตั้งใจที่จะขายสโมสรในอนาคตรวมไปถึงพวกเขาสามารถหาผู้ซื้อรายอื่นที่เสนอราคามากกว่าได้ด้วย ซึ่งตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเอาไว้ พี่น้องเกลเซอร์จะยังไม่สามารถเปิดรับข้อเสนอใหม่ได้ในอีก สิบสอง เดือน หลังข้อตกลงระหว่างเซอร์จิมกำลังจะเสร็จสิ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เซอร์จิมอย่าไปยอมมันครับ ไอ้พวกเนี้ยมันเคี่ยว เพราะฉะนั้นถ้าหลังจากนี้เซอร์จิมได้รับการอนุมัติจากพรีเมียร์ลีกแล้วนะเซอร์จิมก็ทำงานให้หนักเลยครับ ช่วยพาแมนยูกลับมามีผลงานที่ดีขึ้น ไอ้สองตัวเนี้ยมันจะได้รีบขายสโมสร เซอร์จิมจะได้เป็นคนแรกไงที่ซื้อเข้ามาหมดเลย อย่าลืมนะ ทำงานหนักแล้วมีเงินสำรองเอาไว้ด้วย จะได้เอามาจ่ายไอ้หน้าเลือดสองคนนี้ เวลามันขายสโมสรนะเซอร์จิม ส่วนสื่อที่น่าเชื่อถืออย่างเดอะเทเลกราฟก็ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้กลุ่มทุนจากกาตาร์ของท่านชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีถอนตัวจากการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถพิสูจน์แหล่งที่มาของเงินได้นั่นเองโธ่ท่านชีคไม่น่าเลย โดยเดอะเทเลกราฟได้ระบุว่าทั้งแมนยูได้ร้องขอไปยังกลุ่มทุนจากกาตาร์ของท่านชีคให้ส่งเอกสารยืนยันแหล่งเงินทุนของพวกเขามาด้วย แต่ข้อเสนอใหม่ที่ถูกส่งมาให้สโมสรนั้นดันไม่มีเอกสารที่แมนยูต้องการแนบมาทำให้สโมสรต้องยื่นคำขาดเพื่อให้ทางฝ่ายของท่านชีคได้จัดเตรียมเอกสารดังกล่าวเอาไว้ด้วย แต่ต่อมากลุ่มทุนของท่านชีคก็ตัดสินใจถอนตัว ออกจากกระบวนการการซื้อขายสโมสรในท้ายที่สุด โธ่ท่านชีคทำไมอะแหล่งที่มาของเงินเกิดอะไรขึ้น ส่งมาเอกสารไม่กี่แผ่นเอง โอ้โห พอเด็กผีมารู้แบบนี้แล้วก็อดเสียดายไม่ได้เนาะแค่เอกสารอันเดียวเองทำไมถึงไม่ส่งมา เออ แล้วทีมงานของท่านชีคเนี่ยทำไมไม่เตรียมเอาไว้ หรือว่าแหล่งที่มาของเงินทุนในการมาเทคโอเวอร์แมนยูเนี่ยมันหลายแหล่งเกินไปปริ้นไม่ทัน หรือถ้าปริ้นมาเนี่ยมันจะเยอะไปมันหนาไปส่งมาไม่ได้ เอ๊ะหรือยังไงกันโธ่เอ้ยท่านชีคคงจะ bye bye แล้วล่ะหลังจากเนี้ยแล้วจะไปซื้อสโมสรอื่นเนี่ยยังไงแกก็ต้องส่งแหล่งที่มาของเงินทุนอยู่ดีอะแล้วเอาไงวะเนี่ยไม่ซื้อแล้วไงทีมฟุตบอลฮะก่อนจะจากกันไปเด็กผีคิดเห็นยังไงกับข่าวของเซอร์จิมแล้วก็ท่านชีคยัสซิม สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ